โดนๆได้ออกมาเที่ยวมันก็ดีคือกันได้ล่ะเนาะ
ก็ดีแหละเนาะเอ้ยแจง เจ้าข้าจะเลี้ยงมีหย่าอยู่บ่ออกมาเปิดหูเปิดตาจักเทื่อ
มีย่ากำลังใหญ่เป็นสาว ถ้าคืนให้บักหัวล้านเลี้ยง สงสัยสิได้ไร้สาระคือกันแท้ๆเลย
แต่ถ้าสมมติว่ามีหย่าใหญ่ขึ้นมาล่ะ มีนิสัยเป๊ะๆคือไอ้ยินเลยนี่ไอ้แจงสิเป็นจังไดวะ
เย่กับคงสิเป็นโรคประสาทตายแน่ๆเลย ซอยแน่ซอยแน่โจรลักกระเป๋า
เฮ้ย มันก็สิไปใส่ เฮ้ย
ซอยแน่โจรลักกระเป๋า
เออ
ไอ้ทอง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
บ่เป็นหยังดอกไอ้พายมาทางนี้พอดี
ไอ้เสียจังไหนกับบักโจรนี่ล่ะบัดเนี่ย
เออเดี๋ยวไอ้จับมันส่งตำรวจเอง
โอ้ย
เอา
ตกอกตกใจเบิด
หน้าตาบ่คุ้นมาแต่ทางใดน้อนี่
ตีมันอีกจักดอกแน่นะล่ะ
โอ้ยเป็นอย่างนี้ต้องมาจัดเลี้ยงอย่างให้มันวุ่นวายขนาดนี้วะ ก็แค่ซอยจับโจรเอากระเป๋ามาคืนเท่านั้นเอง
จมอีหยังไอ้ยิน ไก่ท้องเพิ่นมีบุญคุณกับข่อย ข่อยก็เลยต้องเลี้ยงตอบแทนเพิ่นจังหน่อย
ก็นั่นละ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องจัดอย่างไรขนาดนี้ก็ได้
พ่อจ๋าไอ้ที่แม่เฮ็ดเนี่ย มันบ่ถูกบ่
อัน ที่แม่เฮ็ดอ่ะมันกระเถิกแล้วล่ะลูก พ่อก็บอกไปจังสั้นละ
เป็นจังไดล่ะถือลูกถามแบบนี้ ไปบ่เป็นแล้วแม่นบ่บักหัวล้าน
อ้าว สวัสดีทุกคน
โอ้
เปิด เฮ็ดอีหยังน้อกับเขาขึ้นมาหลายแท้
กะเตรียมไปหาฮีโร่คือไอ้ทองนั่นล่ะจ้า
โอ้ยฮีโร่อีหยังน้อกับคนกันเองทั้งนั้นเลย
ไอ้ทองนี่ ลำบึกคือเก่าเลยนะครับเนาะ
โอ้ยบ่ได้ดอกซุมื้อนี้อายุมันก็ขึ้นหลายไปเรื่อยๆ มันก็ต้องเล่นกล้ามเบิ่งดูแลสุขภาพในจักหน่อยมันจะได้สินแข็งแรงจังซี่เห็นบ่นี่
โอ้
ว้าว
ป้า อาท้องคือจังซูเปอร์แมนเลย
นะมีย่านี่เว้าถึกใจขนาดเลย อาท้องนี่แข็งแรงคือซูเปอร์แมนอยู่แล้วบ่เชื่อนี่ลองโหนแขนเบิ่งมา
ป้า อาท้องแข็งแรงแท้
โอ้ยแค่นี้พอก็เฮ็ดได้มิยา
อืม
อีหลีบ่พอ
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งนี่เอ้า
เอา โอ้ อุ้ยเอ้ย
น้ำหนักโตลูกก็เพิ่มขึ้นหลายแต่ลูก
พอบ่ต้องอ่างเลยใส่บอกว่าเฮ็ดเครือท้องได้
เออ
โอ้ยเฮ็ดได้แล้วเนาะ ว่างหันน่ะพอแค่วอร์มซื่อๆเอาไหมเอาไหม
ได้ยินตดปะเนี่ย
บ่ไม่ตดซื่อๆนะหัวขี่มาพอ
โอ้ย
โอ้ยอายเขาบ่ล่ะบักหัวล้านไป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 ต่อไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ย มึงเก็บขี่ไปนะ
ไป
เอามา
ชนแก้วชนแก้ว
อืม
จวด
ไอ้
ไอ้พา
ของดีตัวนี้
ปาเมื่อไปเอาข้วยเขาคอกเถอะ
อืมคุยมีอยู่อันเดียวเอ้ยตัวเดียว น้องไปเอาได้บ่ไอ้ติดลม อืม
จังสี่ตลอดเลยไอ้พาน่ะพาออกมาเด้อ
จ้า
ขอตัวกันได้อจ้า
ไอ้ท้อง
อืม
มียาคือจังสิหิวนอนแล้วเดี๋ยวแจงพามียาไปนอนกันเด้อ
เอาตามสบายเลย
ไปลูก
เฮ้ย ซุ่มสาวๆพากันเมื่อนอนหมดแล้ว บัดที่นี่ก็เหลือแต่หมู่เฮาแล้วล่ะ
อืม
สิได้คุยอย่างเต็มที่แน่ ผู้ใดมีเรื่องวนๆมาฝากสู่ฟังแหน่วะ
ข่อยมีเรื่องหนึ่ง รับรองเด็ด
เรื่องอย่างวะฟ้าบอกมา
เรื่องมันมีอยู่ว่า มีสาวงามผู้หนึ่งอะนะอาศัยอยู่ผู้เดียวในซอยเปียว แต่ เราก็อยู่แบบนี้มาโดนแล้วแหละ จนมาหอดมือ ก็เกิดเหตุขึ้น
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็คือนั่น จู่ๆก็มีโจร ขึ้นไปป้อมเธอ แล้วก็ขู่เธอว่า คันบ่อยากตายนี่ห้ามส่งเสียงดัง เราก็อยากตายอะเนาะ เราก็เลยขอโจรไปขอหนึ่ง
เออ
หูว่าว่าเราขอไว้อย่าง
ขอใบโจรขาเธอมันบ่
บอ เราขอข้างเลยบอ
เฮ้ยขอท่าขอท่าแต่ว่าเรื่องโจรนี่
โอ้ ย เข้าใจขอเถอะวะ
สร้างขนาดเลยซุ่มโจรข่มขืนคนนี่ ขันได้พ่อมันเนอะกูสิเอามันให้ใส่แตกไปเลย
ไอ้ท่องขอถามในอยจังหน่อยได้บ่ ไอ้ท่องนี่ว่าย่านอหย่างเลยติ
โอ้ยรุ่นไงยังกูนี่บ่เคยญาตินี่ยังเว้ย
โอ้ย
ใหญ่พ่อ
ไอ้ท่อง ปล่อยเอามากินเราแน่นี่บ่หูจักเมื่อเฮือนเมื่อซ่านเลยเนาะหึเป็นจังไหน
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้กำลังสิกลับพอดีเลยจ้า
โอ้ยอันขอโทษนะจ้าเดี๋ยวขอไพ่ท้องนี่แล้วเมื่อเฮือนก่อนนะคะ
โอ้ โอ้
ไปกลับบ้าน
จ้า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 เมียจ๋าโอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าดึงแห้งโอ้
เดี๋ยวนี้ กบวัวของมูตัวซัวเนาะ
โอ้